สวัสดีจ้าพี่น้องสาวเอ็มคนพเนจรจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน หอยแมงภู่จ้าพี่น้องหอยแมงภู่ลวก แล้วก็หอยแครงลวกจ้าพี่น้อง กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของสาวเอ็มจ้าพี่น้อง คือเกาพริกกระเทียมแล้วก็น้ำตาลลงไปโขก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 ร่วมกันแล้วก็ใส่บักนาวน้ำปลาพี่น้อง สูตรเด็ด แซ่บแซ่บ อืม น้ำจิ้มจิ้ม น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้อง แล้วก็หอยก็สด แซ่บ อืม หอยแครงตัวใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้สาวเอ็มจีลวกให้มันสุกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องคันเลือดแดงๆเนี่ยย่านมันแบบ คือว่านั่นล่ะเนาะ อืม สาวเอ็มว่า หอยแครงแซ่บๆพี่น้อง เนี่ย มันต้องสีจั่งซี้พี่น้อง น้ำจิ้มหลายๆพี่น้อง ที่สำคัญน้ำจิ้มแซ่บ น้ำจิ้มแซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บน้ำจิ้ม พร้อมพร้อม หอยแครงก็สดพี่น้อง ถือว่าสดใส่ได้ น้ำจิ้มหลายๆพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง อันนี้หอยแครงจ้ะพี่น้อง สาวเอ็มซื้อมาเฮ็ด สู่อีพ่อเพิ่นกินแล้วก็ แบ่งไว้กินนำจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม อันนี้โตใหญ่พี่น้อง ลวกค่อนข้างค่อน ลวกสุกแน่เพราะว่า บ่อยากกินดิบปานใด อืม แซ่บแซ่บ อืม น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มราด อืม ขอคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม แล้วเอ็มว่าหอยแครงแซ่บๆพี่น้อง ฟิน <laughs> บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องลมพัดเย็นสบาย อืม อืม เอาตัวใหญ่จริงๆหรือเอาตัวเล็กจริง นี่พี่น้อง แล้วเบิ้งอยู่อีสานก็ได้กินของทะเลด้วยนี่พี่น้อง เบิ้งเบิ้งหอย เบิ้งหอย โตใหญ่ใหญ่พี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งหอยโตใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้หอยแมลงภู่ มีให้กินเบิดสุอยางพี่น้อง นี่ บ่แพ้กับอยู่ติดทะเลพี่น้อง อืม น้ำจิ้มหลายๆ อืม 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 มันยังดอกพี่น้อง น้ำจิ้มมัน รสชาติถึงใจพี่น้อง เอาอันนี้คือแกะบ่ออกวะนะ อืมออกอยู่ อืม ฟังเสียงดูดหอย <laughs> ฟังเสียงดูดหอย อืม อุ้ย เขาเบิดซ้ำพี่น้อง เบิดแล้วเขา เอา ให้พี่น้องเบิ่งอีกจะอีกอีกจะค่ำหอย สาวเอ็มมากินหอยแครงพี่น้อง นี่ น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง มันดูดบ่ออก อืม ตบท้าย เบิ่งสีเอาโลดพี่น้อง อืม เบิ่งสาวเอ็มดูดหอย อืม อืม อืมอือหือ แซ่บจนหยุดบ่อยู่พี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มก็แซ่บหอยก็สด อือหือ ฟังเสียง มันดูดยังกระดอกกระเดียแหละ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงกันดูดหอยพี่น้อง <laughs> กินหอยแซ่บๆพี่น้อง อืม อือหือ นี่แหละพี่น้อง นี่ก็เป็นเมนูที่สาวเอ็มมักกินอีกเมนูหนึ่ง ก็ถือว่าแซ่บหอยกระสดพี่น้อง โตกะ ใหญ่มีทั้งน้อยทั้งใหญ่กะตามสมควรเนาะ แต่กะน้ำจิ้มแซ่บๆที่เป็นสูตรสูตรของสาวเอ็มเฮ็ดเอง แซ่บพี่น้องรับรองว่าแซ่บ สำหรับคลิปนี้สาวเอ็มต้องลาไปก่อนพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องไร่ภูอ่าวน้อยแล้วก็ช่องสาวเอ็มคนพเนจรจ้าพี่น้องอย่าลืมเขาไปเป็นกำลังใจให้สาวเอ็มกับบ่าวผู้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเอ็มลาไปก่อนเด้อติดตามสาวเอ็มกับบ่าวผู้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเฮ็ดหยังให้กินอีกพี่น้องบ๊ายบาย